ขอบคุณค่ะพี่ปอและแน่นอนที่สุดนะคะเราอยู่ที่เมืองโบราณนะคะเป็นที่
พี่วินค่ะนี่ชื่อซื้อก็ทานเจอแล้วเหรอคะ
ครับ
รวบรวมเรื่องราวของคนไทยทั้งหมด
ครับผม
อาหารการกินก็คงจะเช่นเดียวกัน
ใช่ครับและที่นี่ก็คือตลาดน้ำของเมืองโบราณนะครับแน่นอนครับขึ้นชื่อว่าตลาดน้ำเนี่ยก็ต้องเป็นแหล่งที่รวมอาหารไทยชั้นเลิศนะครับอยู่ที่นี่แทบทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ใช่แต่ว่าไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียวนะคะยังมีทั้งขนมหวานขนมไทยโบราณต่างๆด้วยค่ะ
ครับ อืม ครับเอ๊ะแล้วอย่างนี้คุณปุ๊อาหารไทยนี่ชอบกินอะไรครับ
โอ้ยถ้า basic ที่สุดนะคะ ก็ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างนี่แหละค่ะ
โอ้โห basic basic จริงๆไม่น่าดั้งไม่ออกเลย
basic มากๆอ้าว
นะฮะตอนนี้ผมเองก็ชอบเหมือนกันผัดไทยผมก็ชอบเป็นคนชอบกินผัดไทยมากแล้วเดี๋ยวนี้เขาเอามาประยุกต์ทำเส้นกันตั้งหลายแบบไม่ว่าจะเป็นวุ้นเส้นไม่ว่าจะเป็นมักกะโรนี
ค่ะ อ่า ค่ะ เพื่อให้ต่างชาติได้ทานได้ด้วย
เนาะ ใช่แล้วอ่าแล้วของเพ่ยๆอ่ะ
ของเพ่ยไม่ชอบทานข้าวเกรียบปากหม้อ
เกลียบปากหม้อ
ข้าวเกรียบปากหม้อ
เน้นซะ
ใช่สีสันสดใสไม่ว่าจะเป็นสีม่วงสีเขียว
เออ ครับอือหือ
สีขาวดูน่าทานมาก
แล้วสีมาจากธรรมชาติด้วยนะคะ
เออ
ๆใช่
อย่างสีม่วงก็ดอกอัญชันเนาะแล้วเอ่อไม่ใช่ว่าชอบกินอย่างเดียวทำเป็นหรือเปล่า
ใช่ อือหือ อืม
อยากไหม
ต้องมาศึกษาที่นี่แล้วค่ะ
อ่า
นี่จะมีสามีต้องหัดสบู่ปลายจวักหน่อยนะน้อง
ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำเป็นเนี่ยจะได้ชวนมาเข้าประกวด <laughs> อะไรอย่างนี้ก็จะ
ครับ แล้วจริงๆเนี่ยฮะตอนนี้เนี่ยในเรื่องของอาหารไทยของเราเนี่ยฮะอย่างที่ว่านะเหมือนจะดูเป็น basic นะที่เราพูดพูดกันแต่จริงๆเนี่ยถ้าย้อนไปหลายร้อยปีขึ้นมาเนี่ยอาหารเหล่านี้เนี่ยเป็นอาหาร
ค่ะ ค่ะ